สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ English for the Performing Arts นะครับ วันนี้ก็มาถ่ายทำกันที่ชั้น 3 ฝ่ายพัตตาภรณ์และห้องเครื่องเลยนะครับผม ก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับ จากชั้น 3 นะครับ ฝ่ายพัตราภรณ์วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของอาวุธต่างๆ ที่ใช้ในการแสดงโขนนะครับ มีหลายหลายท่านถามมาว่าอาวุธต่างๆเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่าอะไรนะครับ ซึ่งมีอยู่ด้วยกันหลากหลายชนิดด้วยกันนะครับ เราเริ่มจากอันแรกเลยดีกว่านะครับผม อันนี้คือ พระขรรค์นะครับ เป็นพระขรรค์ของลิงที่ใช้สำหรับการสู้รบนะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยเราใช้คำว่า sword นะครับ sword นะครับ อันนี้เป็นลักษณะแบบเรียกว่าพระขรรค์นะครับ sword นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไป อันนี้คือเราค่อนข้างที่จะรู้ทราบกันบ่อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือกระบองยักษ์นั่นเองนะครับ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า baton นะครับ baton นะครับ อันนี้กระบองนะครับ baton ต่อไปนะครับอันนี้เดี๋ยวจะแยกไว้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็น อันนี้คทานะครับคทาเนี่ยจะมีหลายคำด้วยกันเลยนะครับคทาเนี่ยเราสามารถใช้คำว่า staff ก็ได้นะครับ mace ก็ได้นะครับ staff mace rod rod ก็ได้นะครับ rod นะครับ แล้วก็ scepter scepter นะครับ scepter ก็แปลว่าคทาได้เหมือนกันนะครับ wand wand ก็แปลว่าคทาได้เหมือนกันนะครับ ใช้ได้หลากหลายคำเลย มีคำว่า staff staff นะครับ scepter scepter rod rod wand wand นะครับ Mace mace นะครับ ก็แปลว่าคทาได้เหมือนกันใช้ได้หลากหลายคำนะครับ คทาอันนี้ นะครับต่อไป เรามาดูอันนี้กันดีกว่านะครับ อันนี้จักร นะครับจักร ภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียกว่า discus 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 นะครับ discus แปลว่าจักรนะครับ discus นะครับ อันนี้ กรีนะครับ เป็นลักษณะของอาวุธสามง่ามนะครับ เราสามารถใช้คำว่า trident trident นะครับ trident trident นะครับ ต่อไปนะครับมาดูอันนี้ก่อน ไงครับอาจารย์แมน <laughs> อันนี้นะครับเป็น ศร นะครับ เป็นศร ภาษาอังกฤษเนี่ยเราใช้คำว่า bow bow นะครับ bow bow นะครับศร นะครับ ต่อไป เนี่ย ลูกศรนะครับลูกศร ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า arrow arrow นะครับ arrow ลูกศรนะครับ อย่าสับสนนะครับระหว่างลูกศร กับคันศรเนี่ย มันใช้คนละคำกันนะครับ อย่าสับสนกัน ทีนี้ ลูกศรไปแล้วคันศรไปแล้ว กระบอกศรนะภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรนะครับกระบอกศรเนี่ย ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า quiver quiver นะครับ quiver แปลว่ากระบอกศร นะครับกระบอกศร ต่อไปนะครับ ต่อไป เรามาดูอาวุธยาวกันบ้างนะครับอาวุธยาว เริ่มจากนี่เลยนะครับ พลอง พลอง พลองนะครับพลองยาว ภาษาอังกฤษเรา ใช้คำว่า staff staff นะครับ staff ซึ่งมันจะตรงกับคำว่า staff ที่มันแปลว่า คทาใช้ได้คำเดียวกันเลย staff นะครับฉะนั้นแล้วคำนี้คำว่า staff มันจะแปลว่า คทาก็ได้หรือแปลว่าพลองก็ได้ นะครับ
ออกกราวให้ดูนะครับ คนดูไม่เข้าใจ
คนดูไม่เข้าใจออกกราวด้วยนะครับ อาจารย์แมนแซวมานะครับ ว่าให้ออกกราวให้ดูด้วย เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราจะออกกราวให้ดูนะครับ พร้อมกับภาษาอังกฤษ <laughs> ต่อไปอาวุธยาวสุดท้ายที่เราเห็นกันบ่อยในการแสดงโขนนะครับ อันนี้คือหอกนั่นเอง หอกนะครับ ก็เป็นอาวุธยาวเหมือนกันใช้ในการแสดงโขนนะครับ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า spear ครับ spear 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 นะครับแปลว่าหอก spear นะครับ อาวุธยาวโอเค วันนี้ก็ อาวุธในเรื่องของอาวุธสั้นอาวุธยาวก็พอหอมปากหอมคอนะครับ แต่อย่างไรนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็แล้วพบกันใหม่นะครับกับคลิปหน้าในรายการ English for the Performing Arts วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ